คฤหาสน์นาเดีย โสณกุล แม่สามียกที่ดิน 107 ไร่ ถึงจะห่างหายไปจากวงการบันเทิงแต่แฟนๆ ก็ยังคงได้เห็นชีวิตนอกจอของนาเดีย โสณกุล หรือนาเดีย นิมิตวานิชผ่านโซเชียลอยู่เรื่อยๆ หลังจากแต่งงานไปมีครอบครัวกับสามีหม่อมหลวงอภิมงคล โสณกุล และตอนนี้มีลูกๆน่ารักน่ารักถึง2คน น้องนบลูกชายคนโต และลูกสาวคนเล็กน้องโมนา และล่าสุดก็ได้เห็นภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก กับโอกาสพิเศษที่นาเดียกับสามีแต่งงานกันครบ 10 ปีแล้ว เรียกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆ กับภาพโมเมนต์นี้ที่ทุกคนแต่งตัวจัดเต็มมาถ่ายรูปครอบครัวด้วยกันที่บ้าน พร้อมกับคำมั่นสัญญาที่นาเดียได้เขียนไว้ ตอนแต่งงานเคยสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มี จะร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็จะไม่ทิ้งกัน คิดว่า10 ปีที่ผ่านมาเดียทำให้เห็นอย่างที่เคยสัญญาไว้ และจะยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอ ขอบคุณที่รักและดูแลกันมาตลอด และขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป สิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปนี้ คือจะบ่นน้อยลง จะยิ้มมากขึ้น หวังว่าสามีจะสบายหูสบายตามากขึ้นนะคะ อภิมงคลเจ้าบ่าวของนาเดียพิธีกรดัง ดาวกระจาย รวยขึ้น 60 ล้าน ก่อนวิวาห์ต้นสัปดาห์นี้รับที่ดินแม่ 107 ไร่ ได้คอนโดจากหมอเต๋าเจ้าตัวควัก 19 ล้าน ถอยเฟอร์รารี่ป้ายแดง 2 คันรวด หลังจากได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่กับหม่อมหลวงอภิมงคลโสณกุล ก็เล่นเอาแฟนๆช็อกหนักมาก เพราะจู่ๆสาวนาเดียก็ประกาศขอลาออกจากวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการ เราต้องหันมาดูแลสามีที่ตอนนี้กำลังป่วยจนร่างกายซูบผอม อีกทั้งลูกชายสุดที่รักก็เริ่มโตขึ้นทุกวัน เธอจึงต้องขอมีเวลาในการอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นนั่นเอง